สวัสดีค่ะ วันนี้ครูวิอยู่ที่เมืองเฮลซิงบอยค่ะ ประเทศสวีเดนนะคะ วันนี้ครูวิก็เลยมีคำศัพท์เกี่ยวกับลิฟต์มาฝากนะคะ ว่าเราจะใช้ลิฟต์เนี่ยเราจะอาจจะพูดยังไงนะคะ การเดินทางด้วยลิฟต์นะคะ หรือการขึ้นลงลิฟต์นะคะ ลิฟต์ในภาษาสวีเดนนะคะ เราเรียกว่า hiss มาจาก en hiss นะคะ แล้วก็เวลาที่เรามันจะเป็น bestämd form หรือเฉพาะเจาะจงก็เป็น hissen มาดูกันว่าเวลาเราจะใช้ลิฟต์จะใช้ยังไงนะคะ ก็คือว่าสมมติว่าก่อนที่เราจะใช้ลิฟต์เราต้องไปกดก่อนใช่ไหมกดเพื่อจะเรียกลิฟต์ขึ้นลงหรือลงมาใช่ไหมฮะเราก็จะเรียกว่า att trycka på knappen att trycka på knappen ทีนี้ถ้าสมมติว่าขณะที่เราทำอยู่เนี่ย เราอย่าลืมนะคะว่าคำศัพท์น่ะมันต้องเปลี่ยนจากตัว infinitive นะคะ ก็เป็น present tense นะคะ ก็เป็น jag trycker på knappen jag trycker på knappen นะคะ ก็คือกดเรียกลิฟต์ พอลิฟต์มาแล้วใช่ปะเราก็จะเดินเข้าไปในลิฟต์ ก็เป็น att gå in i hissen att gå in i hissen ก็คือเดินเข้าไปในลิฟต์นะคะเดินเข้าไปในลิฟต์นะคะเสร็จแล้วถ้าสมมติว่าเราจะเป็นลิฟต์ขึ้นหรือลิฟต์ลงเอาเป็นลิฟต์ขึ้นก่อน ถ้าเป็นว่าเราจะต้องการให้ลิฟต์ขึ้น กดเพื่อเอาลิฟต์ขึ้นก็เป็น att åka upp med hissen att åka upp med hissen นะคะ อย่าลืมนะมันเป็น infinitive อยู่ ถ้าคุณจะใช้ตอนไหนคุณก็ไปแปลงตรงคำกริยานั้นให้เป็น verb ที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปถ้าต้องการให้ลิฟต์ลง ลิฟต์ลงก็จะเป็น att åka ner med hissen att åka ner med hissen นะเสร็จแล้วสมมติลิฟต์ขึ้นหรือลิฟต์ลงเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปสมมติว่าอยู่ในลิฟต์ก็จะเป็นแบบเดินออกจากลิฟต์ก็เป็น gå ut ur hissen แล้วแต่เขตนะคะ บางเขตเรียก gå บางเขตเรียก gå แล้วแต่เขตนะคะค่ะ att gå ut ur hissen ค่ะ ก็คำศัพท์เหล่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่อยากจะลองใช้ลิฟต์นะคะ และจะได้รู้คำศัพท์เกี่ยวกับลิฟต์นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจครูบี่บี่ Bibbi in Sweden ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ